โอ้ย คอกหนาแน่นดีมากเลยออกไม่ต้องออกลูกไม่ต้องออก ดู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  ไม่ออกลูกไม่ออก
บ้านใหม่ของมีนาที่กระบอกคู่ มีนาเนี่ยเขาย้ายมากระบอกคู่วันเดียวเนี่ยเขาเนี่ยเฟี้ยวหนักมากเลยครับ ปีนคอกออกมาบอกพี่จันว่า
โอ๊ยโอ๊ยคือโอ๊ยโอ๊ย อ๋อ
คอกมันธรรมดาเกินไปค่ะแม่จัน
โอ้ยแหกคอกมาทำไมลูก
คอกมันต้องสูงกว่านี้ นี่เราทำอะไรผิดไปเหรอนี่ พี่เดชครับ ประมาณว่าความสามารถของเด็กเนี่ย พี่เดชประเมินผิดไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่เดชก็เริ่มทำคอกใหม่ครับ รูสำหรับมุดคอกหมดไปครับ
ไม่ออกลูกไม่ออก นี่นะไม่เอาลูกไม่เอาโอ้ยทีนี้กั้นทียิบเลย โอ้หาทางช่องมุดไม่ได้แล้วใช่ไหมลูก
คอกที่ต่ำเกินไปก็ถูกพี่เดชปรับขึ้นใหม่ให้สูงขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นครับ
ดีจ้าจ้าจ้า
เอาล่ะได้เวลาทดสอบคอกใหม่ของมีนากันแล้วนะครับ
มีนาเป็นช้างนะลูกไม่ได้เป็นนักกายกรรม ไม่เอาลูกไม่เอา จับไม่ได้
สรุปว่ารอบแรกเนี่ยเด็กแหกคอกไม่สำเร็จครับ เราต้องมาลุ้นกันครับว่ามีนาแม่สาวน้อยจากป่าดงใหญ่เนี่ยจะปรับกลยุทธ์ท่าทีเอาชนะคอกใหม่ของพี่เดชได้อย่างไร
เจ็บ
มีนาครับอดทนอีกนิดเดียวนะลูก อีกไม่นานก็จะได้ไปเจอตุลาแล้วนะลูก หลังจากนั้นหนูก็จะอิสระแล้ว อดทนไว้อีกนิดนึงนะครับ
โอ้เดินไปเดินมาได้อย่างเงี้ยนี่นะ ไม่ปีนลูกไม่ปีนเดี๋ยวเจ็บตัว
พอมีนาแหกคอกไม่ได้ หนูก็เล่นต่อดีกว่าครับ มีตุ๊กตาของนายตุลา และก็ลูกบอลไว้ให้หนูได้เล่นแก้เหงาก่อนครับ มีนาเนี่ยเขาอยู่ได้นะครับตัวเดียว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยมีใครดูแลแบบตุลามาก่อนครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยให้น้องเล่นแบบนี้ดีแล้วครับ พี่เลี้ยงจะได้มีเวลามากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าไปเล่นกับน้อง แต่พี่เขาก็เฝ้าคอกอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ พอถึงเวลาพี่ๆก็พาน้องออกไปเดินเล่นครับ เดินกินลมชมวิวที่กระบอกคู่เนี่ยก็สบายดีเหมือนกันนะครับ เดินเที่ยวสนุกก็ได้เวลากลับมากินนมในคอกแล้วครับ ทุกอย่างเนี่ยต้องทำตามเวลาที่หมอกำหนดไว้นะครับ การดูแลน้องมีนาเนี่ยหมอเป็นคนวางแผนทั้งหมดครับ พี่เลี้ยงต้องปฏิบัติตามตามที่หมอวางแผนไว้ทุกอย่างครับ ตัดภาพกลับมาที่คุณตุลาของเรา วันนี้เนี่ยเขาอยู่กับพี่เตยครับ ในคอกเล็กๆแต่รูกั้นคอกของเขาเนี่ยใหญ่มากครับ แต่คุณชายเขามุดออกไม่เป็นครับ ก้มไม่ได้ว่างั้นเถอะครับ ต้องออกทางตรงสถานเดียว เพราะว่าพุงติด อุ๊ย ติดพุงครับ พี่แอด พี่แอดครับหยุดเลยครับพุงติดกับติดพุงมันก็เหมือนกันแหละ จะพูดให้เป็นประเด็นทำไมอะครับ อ้าว พี่ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้นี่นา พี่แอดอะหยุดเลย วันนี้น้ำหนักหนูขึ้นมานิดเดียวเองนะ ชั่งเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดกิโลเอง พี่บอกว่าให้หนูขึ้นมาให้ได้ถึงห้ากิโล หนู save save แล้วนะเนี่ย หนูพยายามรักษาหุ่นหนูให้ปังแบบสุดๆเลยแหละครับพี่แอดครับ ตุลาครับ ปังหรือพังลูก ปังสิครับพี่แอด เดี๋ยวเจอมีนาเนี่ย หุ่นหนูเนี่ยก็จะได้เหมือนกันเลยอะครับ เอาเถอะครับตุลาเอาที่หนูสบายใจเลยครับ
มาทำไมอะลูก ตุลาชุบเช้าตุลาชุบเช้า ลงไปนอนดีๆเลยลูกไหม เร็วไปขิงเค้งเลยขิงเค้งเลย ลงไปเลยลูกลงไปเลยอะไรครับลงไปเลยลงไปเลย
ตอนนี้เนี่ยเด็กเริ่มง่วงแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยเด็กค่อนข้างติดยืนหลับครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเลยนอนยากหน่อยครับ เอาให้สุดหยุดที่ยืนกรนเลยครับ ส่วนพี่เตยนั้นก็ได้แค่พูด น้องน้องน้อง ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ของน้องครับว่าน้องเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ขอฝากแม่ๆสนับสนุนการทำงานของกลุ่มด้วยนะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆเร็วๆขิงเค้งก่อน โอ้ ลุกทำไมกะลูก เข่งๆเลยครับเร็ว เองเองอ่ะเร็วหนูยืนนอนนานแล้วไปแล้วลูกมาเร็วๆนอนลูก
เด็กน่ารักทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดแหละเนอะพี่แอดเนาะ
นอนเลยครับ
พรุ่งนี้เนี่ยวันเกิดหนูครบหกเดือนแล้วแหละครับพี่แอดครับ จะมีหมูกระทะอีกหรือเปล่าหนูไม่รู้อ่ะ แต่ว่าหนูเนี่ยไม่ขออะไรมากหรอกนะ หนูขอกล้วยปิ้งก็แล้วกันฮะ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
นอนเลยลูกเข่งๆเร็วๆครับเข่งๆเลยลูกมา
ปิดคลิปนี้ด้วยภาพเด็กยืนหลับครับ